สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวสินค้าของร้านเราอีกครั้งนะครับ แล้วก็จะมาแจ้งข่าวสำหรับลูกค้าที่อยากได้สลามของร้านเรานะครับ ไปดูกันเลย งั้นมาเรื่องแจ้งข่าวกันก่อนนะ แจ้งข่าวนะที่เราลงคลิปไปนะ ที่เราบอกว่าซื้อห้ากระปุก จะแถมกระปุกสลามกระปุกใหญ่หนึ่งกระปุกนะ เราเปลี่ยนเป็นซื้อสามกระปุก อย่างนี้นะ สามกระปุก เราจะแถมหนึ่งกระปุกที่ละที่ปริมาณเท่ากันนะ หนักคุณก็จะได้สี่ สี่กระปุกนะ นี่นะ นี่ ได้เยอะเลยนะ แล้วก็นี่ก็คือสลามของเรานะ อันนี้ไม่ใช่ของลูกค้านะ แล้วคุณจะเอาสีอะไรคุณก็ติดต่อเรามาเลย เลือกสีกันได้เลยนะ ลูกค้าอาจจะถามว่า เออ ไม่ใช่แบบว่าเราไม่อยาก ลูกค้าอาจจะไม่อยากได้สีนี้นะนี่
มานอนตรงนี้ลูก
มีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ นี่นะ นี่จะเป็นเออสีส้มนะ แต่ในกล้องอาจจะเป็นสีครีมนะ อันนี้สีส้มนะ สีส้มเหลืองๆ นี่ สลับแล้วเราก็นิ่มพอสมควรนะครับสำหรับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ